สวัสดีครับผมมอสบานาน่ามอสครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปวิธีการสร้างโรงเรือนอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ก็จะจบภายในคลิปเดียวนะครับคลิปนี้ก็จะทำเบ็ดเสร็จแล้วก็ ใช้งานได้ทันทีนะครับผม เริ่มต้นก็คือการปรับพื้นแล้วก็เทปูนนะครับ
วันนี้ก็เริ่มต้นด้วยการเชื่อม เหล็กพื้น ก่อนนะครับ ก็คือตีผังนะครับ แล้วก็เชื่อมเหล็กที่จะไว้สำหรับวางโครงของโรงตากนะครับ สองสองข้างนะครับ นี่นะฮะยึดให้เท่ากัน ความห่างก็อยู่ประมาณที่สี่เมตรนะครับ ตามขนาดของขาโครงโดมตากเลยครับผม โอเคไปทำต่อครับ
เราก็ทำการเชื่อมเหล็ก สองคูณหนึ่งนะครับเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับเชื่อมยึดกับปุ๊กที่เราเจาะยึดติดกับพื้นไว้นะครับให้มันแน่นนะครับ
เนื่องจากโรงตากเรามีขนาดสิบเมตรนะครับ แต่ว่าเหล็กมันมีความยาวแค่หกเมตรนะครับ เราก็ทำการตัดเชื่อมให้มันได้สิบเมตรนะครับผม โอเค ครับเราก็เอาเหล็กมาต่อครับ แล้วก็เชื่อมนะครับ
หลังจากนั้นเราก็นำโครงที่เราดัดไว้ตามขนาดที่เราต้องการมาติดตั้งนะครับด้านหน้าและด้านหลังก่อนนะครับ พอติดตั้งด้านหน้าและด้านหลังเสร็จเราก็ทำการมาร์กนะครับเพื่อที่จะติดตั้งโครงโค้งภายในนะครับ ส่วนเรื่องขนาดเนี่ยเราก็วัดเอาตามแผ่นโพลีคาร์บอเนตนะฮะขนาดมาตรฐานของแผ่นโพลีคาร์บอเนตความกว้างก็อยู่ที่สองเมตรสิบเซนนะครับเพราะฉะนั้นโครงแต่ละโครงเนี่ยจะห่างกันอยู่ประมาณสองเมตรห้าเซนนะครับ โครงก็จะตั้งอยู่เส้นกลางพอดี เวลาที่เรานำแผ่นโพลีคาร์บอเนตขึ้นมาติดตั้งแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงกลางของโครงพอดีนะครับเวลาที่เราใช้อลูมิเนียมเพื่อที่จะประกบยึดมันก็จะอยู่ตรงกลางของ ระหว่างแผ่นทั้งสองแผ่นพอดีนะครับผมอันนี้ก็เป็นเทคนิคเทคนิคนึงนะครับสำหรับ ท่านใดที่ต้องการทำโครงสร้างที่เป็น รูปโค้งแบบนี้นะฮะ ผมก็เลือกใช้เป็น เหล็กกล่องสองคูณสองนิ้วนะครับจะเป็นเหล็กสี่เหลี่ยมนะครับแต่ก็ ค่อนข้างที่จะดัดยากหน่อยนิดนึงมันก็จะมีรอยบุบแล้วก็ มีความบิดนะครับ เราก็ให้ใช้ การสังเกตนะครับ เวลาที่จะก่อนจะเชื่อมเนี่ยเราก็บิดให้มันตรงนะครับผมครับ หลังจากนั้นเราก็ตัดเหล็กเพื่อที่จะทำเป็นโครงนะครับ โครงซอยนะครับ หรือว่าตรงนั่นเองครับ เพื่อที่จะเอาไว้รับ แผ่นโพลีคาร์บอเนตไม่ให้ยุบตัวนะครับ ก็ตัดแต่ละช่องแต่ละช่องแล้วก็เชื่อมใส่ไปเรื่อยๆครับผม ก็เชื่อมไปตามที่เรา mark นะครับสำหรับวิธีการ mark เนี่ยผมใช้การขึงเอ็นนะครับ วัดจากด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแล้วขึงเอ็น พอขึงเอ็นเสร็จเรียบร้อยเราก็ mark แต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนทำช่องลมหน้าอาคารโรงเรือนอบแห้งนะครับผมครับก็จะมีช่องว่างอยู่ข้างล่างนี้นะครับ เพื่อที่จะติดมุ้งลวดให้อากาศจากด้านนอกเข้าไปสู่ด้านในนะครับ ด้านนี้ผมตั้งใจไว้ว่าเป็นด้านหน้านะครับผมคือการทำโรงเรือนอบแห้งเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าด้านไหนคือด้านหน้าด้านไหนคือด้านหลังก่อนนะครับผมจะได้ออกแบบการถ่ายเทของอากาศ แล้วก็การโฟของอากาศภายในเนี่ยให้มันดีนะครับโอเคครับไปดูกันครับว่าทำยังไง หลังจากที่เราทำคานทั้งข้างล่างและข้างบนแล้วนะครับเราก็ออกแบบนะครับว่าจะให้ช่องช่องรับอากาศเนี่ยมันขนาดเท่าไหร่ผมเขียนแบบไว้ขนาดความยาวเนี่ยแปดสิบเซนติเมตรนะครับแล้วขนาดความกว้างเนี่ยผมจะเอาสักสี่สิบเซนก็พอนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะทำตัวรับบ่านะครับก็จะอยู่ตรงนี้ครับเป็นเสารับนะครับแล้วก็ตรงนี้คือผมวัดไว้เรียบร้อยนะครับ มันจะมีขนาดความยาวแปดสิบเซน นี่ครับแปดสิบเซนพอดี ครับหลังจากนั้นเราก็วัดระดับน้ำนะครับให้ข้างบนกับข้างล่างตรงกันนะครับแล้วก็ mark ไว้ครับ พอ mark เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปตัดเหล็กเพื่อที่จะมาเชื่อมตรงนี้นะครับผมทำกัน
เราก็ตัดเหล็กทำการเชื่อมช่องอลมนะครับ ด้านหน้า หลังจากเราเชื่อมเสร็จเราก็จะทำการตัดเพื่อที่จะทำวงกบประตูด้านหลังนะครับ ตามขนาดที่ผมเขียน mark ตั้งแต่ที่แรกเลยนะครับผม ตัดก็จะได้อยู่สามชิ้นนะครับ
โอเคนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเราก็ต้องตัดให้เป็นสี่สิบห้าองศานะครับเพื่อที่จะเชื่อมเป็นกรอบวงกบประตูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มต้นเราก็ทำการ mark ก่อนนะครับอุปกรณ์ที่เราใช้ mark ก็มีฉากนะครับฉากเหล็กแล้วก็ปากกานะครับปากกาให้หัวเล็กๆนะครับ เรา mark ก็จะได้แม่นยำขึ้นแล้วว่าอย่าแล้วก็อย่าลืม mark ด้านที่เราเอาไว้นะครับก็คือเราวัดฉากแล้วว่ามันมันได้ครับก็เอาด้านนั้นไว้ครับ โอเคทำกันครับ นี่นะครับ แล้วก็ทำการ mark เลย ทำการขีดเส้นไว้นะครับหลังจากขีดเส้นเสร็จเราก็จะเอาใบตัดลูกหมูนะครับตัด ใครมีเวอร์เนียก็ใช้เวอร์เนียด้วยก็ได้นะครับในการ mark เส้นตรงนะครับ นี่ครับแล้วก็จะวัดขนาดของเหล็กก่อนแล้วก็ล็อกไว้นะครับ แล้วก็มาขีดนะครับ ขีดไม่ตรงเลย โอเคนี่นะครับ นี่คือเส้นตรงที่เราจะตัดออกนะครับ นี่นะครับ มันจะไม่แนบสนิทนะครับ มันจะเป็นช่องห่าง เวลาที่เราใช้ลูกหมูตัดนะครับเราจะเน้นตัดมาทางด้านนี้นะครับนี่นะครับจะกินด้านนี้นะครับพยายามอย่าให้กินด้านนี้นะครับ กินด้านตรงนี้ก่อน นะครับ กินออก โอเคเราจะไปติ๊ก ไปเร็วๆเลยครับ
หลังจากนั้นเราก็ทำการมาร์กทุกชิ้นนะครับ ด้านบนเนี่ยจะทำทั้งสองด้านนะครับ แต่ว่าด้านข้างเนี่ยจะทำแค่ด้านบนนะครับผม วิธีการตัด สี่สิบห้า องศาผมก็จะเลือกใช้ลูกหมูนะครับในการตัด มันจะค่อนข้างที่จะชัวร์แล้วก็ได้องศาดีกว่าไฟเบอร์นะครับผม
ตอนนี้ก็ได้วงกบ มาแล้วนะครับทั้งข้างซ้ายข้างขวาแล้วก็ข้างบน โอเคลองประกอบดู เราก็ได้ทำการตัด สี่สิบห้า องศาแล้วนะครับเพื่อที่จะทำเป็นกรอบนะครับ เอาสองนิ้วไปรองข้างล่าง ลองลายยาวเดี๋ยวมันถึงจะอยู่ โอเคเราจะประกบกันนี้นะครับแล้วก็ทำการเชื่อมยึดนะครับ เพื่อที่จะเป็นกรอบแล้วเพื่อที่จะเป็นวงกบนะครับแล้วเราค่อยเอานำไปติดตั้งนะครับโอเค ตอนนี้เราก็เชื่อมวงกบเสร็จแล้วนะครับก็เหลือเจียอีกนิดหน่อยนะครับทำความสะอาดรอยเชื่อมนะครับผมนี่ครับ ตรงนี้เราก็ขีดเส้นมาร์กจุดนะครับว่าจะให้เสาวงกบอยู่จุดไหนนะครับขั้นตอนง่ายๆก็คือเราต้องหาจุดกลางก่อนนะครับจุดกลางของโรงจะเป็นจุดนี้นะครับนี่ครับ จุดนี้เราก็วัดออกไปนะครับความกว้างมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดห้า มิลนะครับผม นี่ครับเสาข้างซ้ายจะอยู่ตรงนี้ เสาข้างขวาจะอยู่ตรงนี้นะครับเราก็จะทำการเจาะยึดปุ๊กเหล็กนะครับไว้ตรงนี้แล้วก็อีกข้างไว้ตรงนี้นะครับพอยึดเสร็จปุ๊บเราเอาเสาตั้งแล้วก็เชื่อมปุ๊กกับเสาติดกันเลยครับก็วัดระดับน้ำวัดลูกดิ่งอะไรให้ได้นะครับแต่ผมว่าจะใช้เลเซอร์แต่ไม่รู้ว่าเลเซอร์จะชัดหรือเปล่าโอเคครับ โอเคนี่ก็คือพระเอกของเรานะครับ ประตู บานสวิงเดี่ยวนะครับ กว้างหนึ่งร้อยเก้าเซน สูงสองร้อยเก้าเซนนะครับผม โอเคเราก็จะทำการฉีกพวกอุปกรณ์ห่อหุ้มกันกระแทกนะครับออกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำเหล็กตัวนี้ออกนะครับ ถ้าท่านใดเนี่ยทำเป็นโครงเหล็กต้องเอาเหล็กตัวนี้ออกนะครับ แต่ถ้าท่านใดเนี่ยโครงสร้างเป็นปูนนะครับ เอาไปตั้งแล้วก็ทำทับหลังฉาบปูนเทปูนได้เลยนะครับผมไม่ต้องเอาออกนะครับเพราะว่ามันจะเสริมความแข็งแรงนะครับ แต่ถ้าเป็นวงกบเหล็กเนี่ยไม่ต้องเอาออกนะครับผมโอเค ก็เริ่มตัดที่แผ่นด้านบนนะครับ แผ่นนี้นะครับเอาออกปุ๊บแล้วก็คลายสกรูนะครับ จะมีสกรูด้านข้างแล้วก็ด้านล่างนะครับ พอคลายเสร็จปุ๊บดึงออกนะครับ นี่ลักษณะโครงออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับ เอาออกครับ แต่ท่านใดมีวิธีการที่ไม่จำเป็นต้องเอาออกก็ใส่ไปเลยก็ได้นะครับ ไม่ผิดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไป mark จุดนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ไปติดตั้ง ไป ไป mark เพื่อที่จะยิงสกรูกันนะครับเรียกว่าตัวเดือยเดือยข้างล่างเนี่ยครับตัวนี้ แผ่นรองข้างล่างเนี่ย โอเคไปครับ
หลังจากเราติดตั้งทับหลังประตู เสร็จเรียบร้อยนะฮะเราก็ นำวงกบที่เราเชื่อมไว้นะครับมาติดตั้งก็จับระดับน้ำด้านบนและด้านข้างให้ได้นะครับพอติดตั้งแล้วก็เชื่อมที่ขานะครับส่วนที่เรายึดปุ๊กไว้นะครับหลังจากนั้นก็นำประตูเข้ามาสวมใส่กับวงกบแล้วก็ยึดสกรูให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ทำการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมือจับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับผม สำหรับการทำประตู โรงเรือนอบแห้งก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าพอดีผมสังเกตว่า โครงสร้างนะครับมันมีช่องว่างอยู่ผมก็เลยตัดเหล็กเนี่ยมาเสริมด้านข้างเข้ามาอีกแถวหนึ่งนะครับ ด้านละแถวครับผมก็จะเป็นสองแถวเพื่อที่จะเพิ่มความแข็งแรงนะครับ หลังจากนั้นก็ตัดเหล็กเพื่อที่จะมาทำโครงสร้างด้านหลังเพื่อที่จะยึดแผ่นโพลีคาร์บอเนตทั้งด้านหน้าด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับผม หลังจากนั้นเราก็นำแผ่นโพลีคาร์บอเนตที่เราสั่งผลิตมาพิเศษนะครับเป็นแผ่นยาวนะฮะก็มาตัดให้มันพอดีกับ ด้านหน้านะครับเพื่อที่จะทำการ mark ก็คือ mark จุดนะครับแล้วก็วาด ให้มันได้ตรงตามขนาดของด้านหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นทางไอส่วนโค้งแล้วก็ช่องระบายอากาศด้านหน้าครับแล้วก็ทำการตัดนะครับ แนะนำให้ใช้ จิ๊กซอว์นะครับในการตัดเพื่อที่จะ ลดฝุ่นนะครับถ้าใช้ลูกหมูเนี่ยฝุ่นจะเข้าไปอยู่ในร่องเนี่ยค่อนข้างเยอะครับ
ขอบด้านล่างนะครับที่ติดกับพื้นนะครับเราจะเอาเทปกาวตัวนี้นะครับแปะไว้นะครับกัน การเสียดสีแล้วก็ความชื้นขึ้นมาด้านบนนะครับผมหลังจากแปะเทปกาวแล้วเราก็จะเอาเหล็กอลูมิเนียมตัว ยู นะครับสวมเข้าไปนะครับโอเคไปดูกันครับ
ก็ทำการติดเทปกาวนะครับเพราะว่าช่องด้านล่างเนี่ยมันจะมีรูนะครับถ้าเราไม่ติดเนี่ยมันจะมีความชื้นจากพื้นนะครับเข้าไปในช่องของแผ่นโพลีคาร์บอเนตได้ครับหลังจากเราใส่แผ่นกาวเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะนำอลูมิเนียมตัว U นะครับมาสวมทับอีกรอบหนึ่งเพื่อ กันการเสียดสีนะครับแล้วก็รองรับแผ่นโพลีคาร์บอเนตกับพื้นนะครับผม วิธีการติดตั้งเราก็สวมเลยครับสวมแล้วก็เคาะเคาะทุบๆมันก็จะพอดีเลยครับ
ประมาณใส่เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
หลังจากนั้นเราก็นำมาติดตั้งนะครับโดยการใช้ สกรูยึดนะครับสกรูยึดที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็น สกรูหัวหมวกนะครับที่เขาไว้ยึดเชิงชายนะครับแต่ผมจะใช้ไอ้ที่เป็นหัวหมวกใหญ่ๆหน่อยนะฮะ เพื่อที่จะป้องกันเวลาฝนตกเนี่ยน้ำมันก็จะไม่ไหลเข้าไปนะฮะ ก็ทำการยึดสกรูนะครับให้แน่นนะครับแต่ละจุดแต่ละจุดครับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะใส่ตัวประกบล็อกแผ่นนะครับ โดยที่เราใส่ลูกยางกันน้ำซึมเนี่ยไว้ทั้งสองด้านนะครับ ลูกยางก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ ลูกยางก็จะมีมาเป็นถุงอย่างนี้นะครับ ให้เราค่อยๆติดมันก็จะมีร่องของมันนะครับ นี่ครับ โอเค ไปดูวิธีการติดตั้งกันครับ
ก่อนอื่นเราก็ทำการวัดนะครับ แล้วก็นำขนาดที่เราวัดได้เนี่ยไปตัดนะครับ การตัดเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ลูกหมู จะดีกว่านะครับในการตัดอลูมิเนียม ผมใช้จิ๊กซอว์เนี่ยค่อนข้างที่จะสั่นเลยครับ แล้วก็ตัดยากมากครับ หลังจากนั้นเราก็นำ ตัวประกบครอบนะครับ มาติดตั้งนะครับ ตามจุดที่เราต้องการครับผม หลังจากนั้นเราก็ทำการติดตั้งตัวครอบยึดนะครับ ทั้งด้านบนและก็ด้านข้างตามรอยต่อของแผ่นโพลีและก็วงกบนะครับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะติดตั้งฝาประกบนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ รูปร่างก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราตัดไปประกบกันครับผม
ครับเราก็จะมีตัวประกบเพื่อความสวยงามและไม่ให้เห็นน็อตที่เรายิงภายในนะครับ
ครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะมีลูกยางนะครับ คอยดันแผ่นไว้อยู่นะครับ นี่ฮะ ร้อยครับ ต่อไปก็จะมาทำมุ้งลวดใส่ตรงช่องตรงนี้นะครับผม คล้ายๆกับโรงเดิมจะเป็นอย่างนี้ฮะ ครับ สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพามาทำอันนี้ก็เป็น อี พี สี่สำหรับการทำโรงตากนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาทำตัวฝาครอบนะครับ ฝาครอบช่องลมนั่นเองนะฮะคือโรงตากเนี่ยจำเป็นมากๆเลยด้านหน้าต้องมีช่องลมให้ลมเข้านะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะติดมุ้งลวดนะครับกันฝนกันแมลง แต่ว่าก็ต้องมีฝาครอบนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันครับผมครับ
ก่อนอื่นเราก็ทำการวัดนะครับ แล้วก็มาร์กจุดตามขนาดที่เราต้องการนะครับ สมมุติว่าช่องลมเนี่ยความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบ ความยาวอยู่ที่ แปดสิบ เนี่ยเราก็เผื่อไว้ด้านละ สิบ เซนหรือว่า ห้า เซนประมาณนี้นะครับผมตามที่เราต้องการครับ พอมาร์กเสร็จเราก็ทำการตัดนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ มาวัดด้านที่เราจะพับนะครับ เป็นตัว โคมด้านข้างนะครับ พอมาร์กเสร็จเราก็จะทำการตัดนะครับ แต่ว่าใช้วิธีการตัดแบบไม่ขาดนะครับ ใช้ตัดแค่ครึ่งเดียวนะครับ
ต่อไปก็จะเป็นการติดตั้งเทปยางนะครับ นี่ครับลักษณะจะคล้ายๆกับเทปยางที่ไว้พันแฮนด์จักรยานเสือหมอบอะไรเงี้ยครับนี่ครับทางนี้จะไม่มีกาวนะครับจะมีกาวแค่ทางเดียวนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการติดตั้งนะครับ แล้วก็พอใส่เทปยางเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เป็นตัวนี้นะครับ เป็นอลูมิเนียมตัว ยู นะครับเนี่ยครับ ก็จะสวมกันสันมันนะครับ เพื่อความเรียบร้อยและความสวยงามนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งความชื้นก็ไม่สามารถเข้าไปในร่องของแผ่นโพลีได้นะครับผมโอเคไปดูกันครับ
หลังจากเรา ติดแผ่นยางเสร็จนะครับ เราก็นำมาติดตั้งนะครับ โดยการที่เรายึดสกรูจากด้านในนะครับ ออกมาหาแผ่นโคมด้านนอกนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาซิลิโคนนะครับ มายิง ตรงจุดที่เป็นรอยต่อนะฮะ พอทำช่องลมเสร็จแล้วเราก็ทำการนำแผ่นโพลีคาร์บอเนตนะครับ มาติดตั้งนะครับ เพื่อที่จะคุมตัวโรงเรือนอบแห้งของเรานะครับ ผมสั่งมาก็จะเป็นม้วนมาแบบนี้ครับ ตามขนาดที่เราต้องการนะครับ ตามขนาดที่เราเขียนแบบแล้วก็สั่งเขาไปนะครับ คือแผ่นโพลีแบบนี้นะฮะ คือเขาจะนำมาหลอมใหม่แล้วก็วัดขนาดตัดเพื่อเราเลยนะฮะ มันจะไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับผม พอเสร็จแล้วเราก็นำ ตัวครอบนะครับ มายิงตามโครงต่างๆ นี่คือตัวครอบนะครับ แต่ว่าเราอย่าลืมใส่ลูกยางด้วยนะครับ
อุณหภูมิด้านนอก สิบเก้า องศานะครับ ในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปยิงในโรงตากดูนะครับผม ผมเพิ่งสร้างเสร็จครับ ดูสิว่าอุณหภูมิ ข้างในจะเท่าไหร่นะครับผม โอเค โอ้รู้สึกว่าร้อนเลยนะครับ สามสิบเจ็ด นะครับผม เมื่อกี้ผมลองวัดดูเกือบห้าสิบองศานะครับ เนี่ยสี่สิบครับ มันก็จะเป็นประมาณบางจุดนะครับ บางจุดที่รับแสงแดดเยอะ เอาตรงท้ายๆแล้วกันนะตรงกลางๆลงนะครับ กลางลง สามสิบห้า นะครับผม ท้ายลงสิ สี่สิบสาม นะครับ จะอยู่ระหว่างนี้นะครับ ก็อุณหภูมิก็จะสูงกว่าภายนอก โอ้ เลยเท่าตัวครับ โอเคครับผม โอเคครับ วันนี้ก็จะมาทำตู้ control สำหรับไว้ควบคุมพัดลมระบายความร้อนภายในโรงอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์นะครับผม แต่ว่าผมจะใช้ไฟบ้านเลยนะครับผม ในการควบคุมพัดลมนะครับ อุปกรณ์ทุกชิ้นก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ก็คือไฟบ้านนั่นเองนะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับว่ามีอะไรบ้าง หนึ่งเลยก็คือตู้นะครับ ตู้กล่องไว้สำหรับติดตั้งพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์นะครับ ผมใช้อยู่ที่ สิบห้า แอมป์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัววัดอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นนะครับผม อันนี้จะเป็นสะพานไฟนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัววัดโวลต์นะครับ บอกอ่า ค่าโวลต์ของกระแสไฟที่จ่ายเข้ามาในตู้นะครับผมนี่ก็จะเป็นไฟบอกสถานะในการทำงานของพัดลมครับนี่ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับผมจะทำเป็นพัดลมสองชุดนะครับก็จะเป็นพัดลมที่อยู่ ข้างหลังโรงตากเพื่อดูด ความชื้นออกไปนะครับแล้วก็พัดลมภายในที่จะช่วยไล่ความชื้นจากภายในมาสู่ด้านหลังนะครับผมครับอันนี้ก็จะเป็นพัดลม สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับผมขนาดหกสิบห้าวัตต์ ศูนย์จุดสี่ห้า แอมป์นะครับก็มีขนาดหน้ากว้างอยู่สิบนิ้วนะครับผมผมใช้อยู่ หกตัวนะครับก็จะเป็นสี่ตัวไว้ด้านหลังแล้วก็สองตัวไว้ด้านในนะครับผมสำหรับตู้อบ สิบเมตรนะครับสี่คูณสิบเมตรนะครับแต่ก็มาดูกันว่ามันจะเพียงพอไหมก็ถ้าไม่พอเราค่อยเพิ่มในอนาคตก็ได้ครับ นะครับแล้วที่สำคัญก็ต้องมีสายไฟด้วยนะครับผม โอเคไปทำกันครับโอเคผมก็เตรียมความพร้อมของกล่องไว้ประมาณนึงนะครับก็จะเป็นเบรกเกอร์สะพานไฟนะครับติดตั้งไว้แล้วก็ติดตั้งพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับใส่ที่ฝาตู้ control ของเรานะครับนี่ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับไม่มีอุปกรณ์ล้ำอะไรมากครับ ก็จะมีแค่สวิตช์เปิดปิดแล้วก็ตัวบอกกำลังไฟบอกอุณหภูมิความชื้นภายในแค่นั้นนะครับผมโอเคทำต่อเลยครับ ตอนนี้ก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมั่วๆนะครับไม่ได้เก็บสายครับเดี๋ยวจะมาลองทดลองเสียบปลั๊กดูนะครับว่าจะใช้งานได้ไหมนี่นะครับด้านหน้าที่ผมทำไว้ โอเคทดลองดูครับ โอเคเสียบปลั๊กแล้วนะครับผม โอเคนะครับไฟโวลต์ติดนะครับผมโอเคทำงานแล้วนะครับ สองร้อยยี่สิบโวลต์มาเต็มนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเบรกเกอร์ดูนะครับ เปิดแล้วนะครับเบรกเกอร์ อ่า โอเคนะครับไฟสถานะพัดลมไม่อ่าตอนนี้พัดลมไม่ได้เปิดนะครับไฟสถานะแดงจะจะติดนะครับ แต่ถ้าเปิดพัดลมเนี่ยไฟสถานะเขียวจะติดขึ้นมาแทนนะครับเดี๋ยวทดลองนะครับ โอเคนี่นะครับ พัดลมตัวแรกนะครับก็ติดเรียบร้อยนะครับ ไฟเขียวจะติดแทนนะครับ ดูพัดลมตัวที่สองนะครับชุดที่สองจะเป็นชุดภายในนะครับ โอเคไฟแดงดับไฟเขียวติดแทนนะครับ นี่นะครับ ก็ โหแรงใช้ได้เลยทีเดียว โอเคผลปรากฏว่าต่อถูกนะครับ นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปติดตั้งกันครับผม
ก็นำมาติดตั้งนะครับโดยการยึดเข้า ด้านหลังนะครับของโรงอบแห้งนะครับด้านหลังที่ผมเรียกเนี่ยก็หมายถึงด้านที่เราดูดเอาอากาศภายในออกมานะครับก็จะเป็นสถานที่ติดตั้งพัดลม ค่อนข้างหลายตัวนะครับ นี่ก็เป็นการติดตั้งเสร็จ
ไปก็ติดตั้งพัดลมตรงนี้นะครับ
เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมีไฟวัดโวลต์แล้วก็บอกอุณหภูมิบอกสถานะแล้วก็เปิดปิดพัดลมนะครับ นี่ก็คือพัดลมที่อยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็พัดลมที่อยู่ด้านในครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปวิดีโอนี้นะฮะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะฮะจะทำคลิปดีๆไว้ให้ชมนะครับขอบคุณครับ